ละมุนแบบเนี้ยไม่เคยมีความระคายเคืองแล้วให้ความรู้สึกแบบสบายมากแบบ ทุกคนดูค่ะ ดูเนื้อเนื้อมูสนะคะ เนื้อมูสแบบว่า คืออ่อนละมุนอ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้น iBalance นะคะ ทุกคนตอนนี้ราคาจาก สองร้อยเก้าสิบ เหลือ สองร้อยสี่สิบแปด บาท สินค้า flash sale นะคะ ใครยังไม่เคยลองใช้ลองนะคะ ลดกลิ่นอับขจัดแบคทีเรียสำหรับท่านสาว บอกเลยว่าใช้แล้วมีความมั่นใจขึ้นกลิ่นอับไม่มีเลยนะคะ แล้วก็สะอาดไม่ระคายเคือง ไม่แสบไม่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 ระคายเคืองอะ่ะ ไม่มีความเป็นกรด ให้ค่า พี เอช balance นะคะ คือดีมากดีมากใช้นี่ขวดที่สามแล้ว ขวดที่สามแล้วสองขวดนี้หมดไปแล้ว สองขวดนี้หมดแล้ว เห็นไหมเห็นมีสามกล่องไหม ยังใช้อยู่ เสียดายมากเลยไม่ค่อยอยากจะ ไม่ค่อยอยากจะกดให้ให้ดูบ่อยๆ <laughs> เสียดายหวงหวง หวงมาก